ทำไมไม่กิน บอกแม่ก่อน เป็นไงทำไมไม่ยอมกิน
แม่พยายามโกหกหนู
โกหกเรื่องอะไรคะ
มันเป็นผักไม่ใช่หนม
<laughs> รูดออกเลย
รูดทีละเส้นจะหมดถ้วยวันไหนเนาะเนี่ย
ณิชาเนญ่า family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองสาวนะคะ มีเด็กๆบอกว่าอยากกินมาม่าเกาหลีนี่เลยค่ะ คุณแม่จัดให้เลยนะจ๊ะ
แดงมาก
เป็นไงของพี่เนญ่า
<laughs> แดงอะไร
รสชีสแดงอลามเลยนะคะ ของน้องณิชาอะไร ของณิชา เป็นมาม่าชีสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องณิชาบอกว่าไม่ให้ใส่พริกนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่าเขาจะกินกันได้ไหม
มันมีผักอะ
ขนลุก
มีอะไรนะ
มีผัก
โอ้มีผักไม่เป็นไรนิดเดียวลองชิมดูมันไม่เหมือนรสชาติผักนะ เมื่อกี้แม่ลองชิมดูนิดนึงละ
มันคือเครื่องปรุง
มันเป็นเครื่องปรุงลูก
ชอบไม่ชอบ
เอ้าทำไมอ่ะลองชิมก่อน ณิชาเร็วๆลองชิมก่อนมาเร็วลุกขึ้นมานั่งก่อนมานั่งกินดีๆลองชิมก่อนหนึ่งคำ เร็วๆลุกขึ้นมาชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนลองชิมก่อนหนึ่งคำค่ะ
หาตรงที่ไม่มีผักสิ
ลองชิมดูก่อนนิดเดียวอ่ะนิดเดียวลองชิมดูนิดเดียว หนูอยากซื้อมา แล้วซื้อมาหนูไม่กินเนี่ยมันเปลืองเงินนะคะลองชิมดู
กินไปเลย
นี่เราจะให้น้องณิชาลองชิมดูนะคะ เป็นไงคะอร่อยไหม ลองชิมดูก่อนค่ะ
เจอผักไป
มันไม่ใช่ผักมันเป็นขนมปังกรอบพอใส่น้ำแล้วมันก็จะเหมือนผัก
หนูกินแล้วนะ
พี่เนญ่าลองชิมดูค่ะเป็นยังไงพี่เนญ่า
อ่ะ
เป็นยังไงน้องณิชา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อนนะคะ จะหมดถ้วยไหมคะ นี่วิธีการกินของน้องณิชานะคะใส่ไข่ต้มไปแล้วค่ะทุกคน พี่เนญ่าเขากินได้เขาไม่มีปัญหานะคะเรื่องการกินส่วนใหญ่จะเป็นปัญหากับน้องณิชาคนเดียวนะคะ
ก็พี่เนญ่าเขาเป็นคน อีสานกินได้ทุกอย่างแต่คนไทย เลือกกิน
เอาเหรอ หนูเป็นคนไทยเหรอคะ อ๋อพี่เนญ่าเป็นคนอีสานนะคะแม่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ควันเต็มหน้าเลยค่ะ
ดูนะคะดู ใส่ปากเลยมันไม่มีรสชาติหรอกลูก มันคือขนมปังกรอบเชื่อแม่จีแม่ไม่เคยโกหกลูกนะ
อุ๊ย
กินบอกแม่ก่อน เป็นไงทำไมไม่ยอมกิน
แม่พยายามโกหกหนู
โกหกเรื่องอะไรคะ
มันเป็นผักไม่ใช่หนม
ลองชิมดูก่อนมันเป็นผักที่ไหนล่ะ เร็วลองชิมดูก่อนค่ะ ลองชิมดูก่อนค่ะใส่ปากดูก่อนใส่ปากดูก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นไงคะอร่อยไหม ก็อร่อยนะใช่ไหม
Okay.
มีรสชาติ
มันเป็นมาม่าญี่ปุ่นเอ้ยมาม่าเกาหลีไงคะลูก เห็นไหม
ไม่ รสชาติสีเขียวอ่ะ
เขียวๆบำรุงสมองทำให้เป็นเด็กฉลาดเรียนหนังสือเก่ง
สีเขียวมันดูเหมือนผัก
ไม่ใช่ผัก
มันรสชาติ
หนูเคยชิมผักเหรอลูกหนูรู้ <laughs> หนูรู้สึกผักเลยเหรอ
มันอยู่ในเครื่องปรุงไม่ใช่ผักไม่งั้นรสชาติแบบ ของมาม่ามันจะไม่มี
มันรสชาติสีเขียวมันก็อร่อย
พี่ มันเป็นยังไงคะ
มันเค็มๆนิดนึง
ใช่มันเป็นเครื่องปรุงไงลูก
Okay.
เครื่องปรุงที่เขาใส่ในมาม่าเกาหลีมันจะไม่เหมือนมาม่าไทย
<laughs> รูดออกเลย
เนี่ยไม่ใช่ผักมันเป็นขนมปังละลายน้ำมันก็เลยเป็นหน้าตาเหมือนผักมันเป็นของเกาหลีไงไม่ใช่ของไทยไงลูก เห็นไหมโอ้เก่งจังเลยกินได้ ไม่สนใจใคร ฉายาที่โรงเรียนว่าอะไรนะเนี่ย
พี่เบิ้ม
เอาพี่เบิ้มนะคะ กินดีๆณิชาเคี้ยวให้ในปากให้หมดก่อนลูก เป็นเละแล้วนะคะเขาไม่ยอมกินเส้นมาม่านะคะทุกคนเพราะว่าเขาเข้าใจว่ามันจะเป็นผักนะคะเนี่ยมันใช่ผักตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่ผัก
พอ
ไม่ใช่ ไม่เชื่อแม่อีกแล้ว พี่เนญ่า ดุดันไม่เกรงใจใคร ตอนนี้ชาก็กินแต่ไข่ต้มนะคะทุกคนตอนนี้
แล้วก็จะอิ่มไข่ต้มนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดกระดิ่งให้ได้เนี่ยตามเลยนะ family
โอเคแล้วพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องณิชากินมาม่า ให้หมดถ้วยหน่อยนะคะ โอเคบ๊ายบาย